ขอต้อนรับสู่ Channel Passion to Win วันนี้นะคะครูเนยนะคะเอาเทคนิคในการเขียน Year End Review ในปี 2021 มาฝากทุกคนกันนะคะ และนี่ก็คือสมุด Bullet Journal ที่ครูเพิ่งไปถอยมาใหม่เลยนะคะของ A Piece of Paper ค่ะ ถอยมา2สีนะคะ สีม่วงนี้คือ Lavender นะคะ และก็สีอันนี้นะจริงๆมันเป็นสีชมพูนะคะ ชื่อว่า Soft Pink นั่นเองนะคะ แต่ว่ามีการใส่ฟิลเตอร์มันก็เลยดูเป็นสีส้มๆไปนะคะ สี Lavender คือสวยหวานพาสเทลมากๆค่ะ ในนี้นะคะครูสั่งเป็นหน้า grid มานะคะ มีความหนา 120 กรัมนะคะ ปกแข็งปั๊มฟอยล์ทองด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า Index นั่นเองนะคะ แล้วก็ในตัวกระดาษนี้นะคะ เขาก็จะเป็นกริดและก็มีเลขหน้านะคะ ดีมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาเขียน Bullet Journal เองอะครูต้องมาใส่เลขหน้าเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจเขียนเลขหน้าเหมือนครูนะคะ และหน้านี้นะจะเป็นคีย์นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ เราเริ่มจากการทำ cover page นะคะ แบบ minimal minimal กันก่อนเลยนะคะ เล่มเก่าของครูเนี่ยก็หมดแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาขึ้นเล่มใหม่โดยการ say goodbye นะคะ ปี 2021 กันก่อนเลยนะคะ เราก็จะมาทบทวนเรื่องราวที่กำลังจะจบในสิ้นปีนี้นะคะ เหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะ และเป็นปีที่เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ครูก็ใช้ตัวปากกาสีดำนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาเส้นเล็กนะคะ ในการเขียนตัดเส้นนะคะ ก็คือปากกายูนิบอลนั่นเองนะคะ ขนาดมี 0.5 ค่ะ แล้วก็ครูใช้ปากกาสีนะคะของทอมโบนะคะ เป็นปากกาสีเทานะคะ ในการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะครูจะเริ่มเขียน reflection นะคะ ก็คือการทบทวนตัวเราเองค่ะ เราควรที่จะ feedback ตัวเองนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยเราได้ภูมิใจอะไรบ้างกับตัวเรานะคะ และมีอะไรที่เราเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงนะคะ แก้ไขให้มันดีขึ้นบ้างนะคะ นี่คือหัวข้อ reflection ที่ครูจะเขียนนะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์นะคะมาแปะนิดนึงเนาะเพื่อตกแต่งให้มันดูแบบมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ และหน้านี้นะคะครูก็จะเขียน ชื่อว่า lesson learn ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ในแต่ละวัน แต่ละเดือนแต่ละปีนะคะ ครูมักจะเขียนทบทวนค่ะว่าเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราบ้าง เพื่อที่จะช่วยให้เรานะคะ ฝึกเป็นคนมองโลกในแง่ดี และเรานะคะก็ได้ฝึกในการมองหาข้อดีกับทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่เรานะคะ ไม่ฝึกมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องดีค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ เจออุปสรรค เจอเรื่องที่มันท้าทายมากขึ้น เราจะท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันของเราได้นะคะ My Lesson Learn นี้นะคะ ก็ให้เขียนเอานะว่าเราได้ข้อคิดอะไรบ้าง จากปีที่กำลังจะจบนี้นะคะ ใครที่มี Lesson Learn เยอะกว่านี้ก็เว้นหน้าได้เลยนะคะ และหน้าต่อไปนะคะ ที่สำคัญมากๆ และครูก็จะเขียนเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ก็คือการเขียน gratitude log นั่นเองค่ะ การเขียน gratitude log นั้นนะคะ เป็นการจดบันทึกที่เสมือนเป็นคำขอบคุณค่ะ การสำนึกรู้คุณนะคะ ของสิ่งต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ได้ตื่นมาทำสิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ได้มาเขียน bullet journal ในการพัฒนาตัวเอง เราก็เขียนคำขอบคุณไปนะคะ แล้วก็นอกจากไอเดียการขอบคุณตัวเองแล้วนะคะ ครูมักจะเขียนการขอบคุณผู้อื่นค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ของเรานะคะ ขอบคุณคุณครูนะคะ ครูบาอาจารย์เพื่อนของเรา คนรักของเรานะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะขอบคุณเขานะคะ ที่เขาทำสิ่งดีๆให้คุณ เขาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณนะคะ เขาหวังดีแล้วก็ ทำแต่สิ่งดีๆ ทำให้คุณมีความสุขนะคะ และอีกอันหนึ่งที่ครูเขียน gratitude log คือการขอบคุณสิ่งของแล้วก็สภาพรอบข้างนะคะ ที่ครูเจอค่ะ อย่างเช่นครูบอกว่าครูขอบคุณที่นอนอันอบอุ่นนะคะ ที่ทำให้ครูตื่นขึ้นมา มีพลังในทุกๆเช้าค่ะ ขอบคุณน้ำประปา ขอบคุณไฟฟ้า ขอบคุณ Facebook นะคะ ที่ทำให้ครูได้เสพคอนเทนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณ YouTube ขอบคุณอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอบคุณต้นไม้นะคะ ขอบคุณอากาศท้องฟ้านะคะ ครูก็จะฝึกการเขียน gratitude log เนี่ยแหละค่ะ เพื่อฝึกการขอบคุณค่ะ มันจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงนั้นมันไม่ใช่แค่การเดินไปถึงเส้นชัยนั้นนะคะ แต่ว่ามันคือโมเมนต์เล็กๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางค่ะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีกำลังนะคะในการเดินต่อแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ เพราะครูเชื่อเสมอเลยค่ะว่าอะไรก็ตามที่เรามีความสุขนะคะ ที่ได้ลงมือทำค่ะ เราจะไม่ท้อแท้แล้วก็มีกำลังใจนะคะในการทำและผลงานผลลัพธ์มันก็จะออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นด้วยค่ะ ครูก็จะใช้ตัวปากกานี้นะคะในการตกแต่งแบบมินิมอลมินิมอลนะคะสำหรับคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วนะคะ ก็วาดรูปได้ตามสบายเลยสำหรับใครที่ฉันวาดรูปไม่เป็นนะคะ ครูก็แนะนำว่าถ้าอยากตกแต่งให้มันดูมีอะไรนิดนึง ก็สามารถที่จะซื้อไอตัววาชีเทปนะคะ หรือว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ เอาไว้ตกแต่งก็ได้เลยนะคะ อันนี้ครูได้แรงบันดาลใจมาจากต้นเขียวๆนะคะ ที่วางอยู่ตกแต่งโต๊ะครูนั่นเองนะคะ ก็คือ gratitude log นะคะ หัวข้อต่อไปที่อยากจะมาชวน reflection กันนะคะ ก็คือการเขียน migration ค่ะ ให้เราลองทบทวนนะคะว่าในปีนี้เนี่ยค่ะ ที่เราตั้งเป้าไว้เราอยากทำอะไรบ้าง และมีเรื่องไหนที่เรายังทำไม่เสร็จบ้างนะคะ ให้เราเขียน migration ไว้เพื่อย้ายสิ่งที่เราอยากทำให้เสร็จนะคะ ไปในปีถัดไปค่ะ นี่ก็คือหน้า migration ของครูนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะเริ่มมาใส่ตัวสารบัญกันแล้วค่ะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นแพทเทิร์นมาให้เลยนะคะ ครูก็เขียนเลยค่ะว่า reflection นะคะ ปี 21 นะคะ มันอยู่ในหน้า 6 นะคะ แล้วก็ my lesson learn ของครูนะคะ อยู่ในหน้า 7 นั่นเอง เวลาเราจะมาดูสารบัญเราก็จะได้เปิดดูตามหน้าต่างๆเลย มันเหมือนเป็นสมุดบันทึกที่จดเรื่องราวของชีวิตเราไว้อย่างที่แท้ทรูเลยนะคะ Migration นะคะ และต่อไปนะคะ ครูก็จะมาเขียนคีย์ก็คือระบบสัญลักษณ์ที่ใช้ในตัวสมุด Bullet Journal ของครูนั่นเองนะคะ ครูก็จะใช้ระบบสัญลักษณ์ตามของคุณ Ryder Carroll เลยนะคะ Task Task Complete Task Move นะคะ Task Cancel นะคะ แล้วก็ Event ที่แปลว่าเหตุการณ์ แล้วก็ Notes นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Priorities อ้อมีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือ Idea นะคะ ก็คือ Inspiration นั่นเอง และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่าครูจะเอาเทคนิคดีๆ ในเรื่องของการเขียน bullet journal นะคะ รวมทั้งคลิปสาระความรู้ต่างๆนะคะ มาฝากทุกคนกันนะคะ และถ้าใครนะคะอยากให้ครูสอนนะคะ หรือว่าเขียนให้ดูในเรื่องของอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ bullet journal ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำคลิปวิดีโอสอนให้ทุกคนนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Have a good time ค่ะ